Daddy
นี่ใครอะเต
เออเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันอะ
daddy เขาอยากกลับบ้าน
ว่าซ่านชอบแบบนี้ก็ไม่บอกเหรอ
ตัวเอง
daddy
คุณบ้าปะเนี่ยลงไป
ไม่
ลงไป
หนูไม่ลง
นี่ตื่นตื่นสกปรกขนาดนี้หลับได้ไงวะ
Daddy หนูหิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวให้นะ
งั้นหนูไปอาบน้ำนะ
นอนโซฟานะ เฮ้ย นี่ผมให้คุณนอนโซฟาไม่ใช่เหรอ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เต็ง
ออกไปจากห้องผม
เต็งอยู่ข้างในเปล่าอ่ะ เขาเข้าไปแล้วนะ เต็งทำอะไรอ่ะ
อ๋อเขาจัดผ้าปูที่นอนอยู่อะ
อ๋อ
เออตัวเองไปรอเขาข้างนอกก่อนนะ
Daddy จะไปไหนอ่ะ
ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะให้คุณกลับบ้านตัวเองไปซะ นี่คุณคิดอยากทำอะไรกันแน่
หนูไม่สน daddy จะไปไหนหนูก็จะไปด้วย
งั้นเธอนั่งตรงนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ daddy
ตัวเอง ตัวเอง
บอสกับมนเขาเลิกกันแล้วเหรอ
ใช่เหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครกันแน่
ตอน daddy เขาอยู่บริษัทเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ แต่ตอนอยู่บ้านเขาเป็นคนละคนกันเลยนะ
จริงเหรอ
ก็ทุกครั้งที่ daddy เลิกงานเขาก็ชอบกลับมาอ้อนหนูอยู่เรื่อยเลยนะ แล้วเขาก็ชอบซื้อของมาฝากหนูด้วยแหละ เมื่อวานตอนนอนเขาก็
นอน
พอกันสักที ว่างกันมากใช่ไหม ถ้าว่างมากก็เอางานพวกนี้ไปทำไป
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ daddy ช่วงเนี้ยพี่เขาน่าจะเครียดเรื่องงานไปหน่อย แต่ถึงจะเครียดเรื่องงานยังไง ก็ไม่ควรเอางานตัวเองมาให้คนอื่นทำนะคะ
เขาบอกตัวเองแล้วใช่ไหม ว่าให้แยกแยะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ทำไมตัวเองยังทำไม่ได้อีก
แม่
เป็นไรเหรอลูก โดนใครเขาแกล้งมาล่ะ
แม่ หนูเลิกกับว่าซ่านแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปลาออก
โอ้ หายงอนได้แล้วนะ เขาเตรียมของขวัญไว้ให้ด้วยแหละ
มองอะไรอ่ะ
นี่เธอหักหลังว่าซ่าน แอบขโมยเอกสารว่าซ่านกรุ๊ป และยังจะมีหน้ามาบริษัทอีกเหรอ
นี่เธอพูดอะไรของเธออ่ะ
เธอถูกไล่ออก
คุณมนต์สนใจดื่มกับผมสักแก้วไหม
ก็คิดว่าใครที่ไหน ผู้จัดการของ ไอ เอช Group นี่เอง
เฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้น ถึงแม้ว่า ไอ เอช Group กับว่าซ่าน Group จะเป็นคู่แข่งกัน แต่ผมว่าเขาก็ทำเกินไปนะ ที่ไล่คุณออก
นี่คุณต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
ถ้างั้นคุณมนต์สนใจมาร่วมมือกับผมไหมล่ะ
แต่
เขาไล่คุณออกนะ คุณยังจะลังเลอะไรอีก
ได้ คุณคิดจะทำยังไง
แผนเป็นอย่างนี้คุณมนต์
Daddy พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหมหนูอยากไปเที่ยวอ่ะ
คุณว่าซ่านก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
ผู้จัดการ ไอ เอช Group มาสมัครงานเหรอครับ
นี่ ผมมาเจรจาเรื่องซื้อหุ้นกับบริษัทคุณนะ
ผมไม่มีอะไรจะเจรจากับคุณทั้งนั้น
แล้วถ้าผมบอกว่าผมมีเอกสารลับของว่าซ่านกรุ๊ปล่ะ
ผู้จัดการคะ ครั้งนี้หนูทำได้ดีใช่ไหมคะ
ทำได้ดีมากเลยครับที่รัก
นิ่ง เธอไม่น่าหาเอกสารลับมันเจอนี่
แล้วใครบอกล่ะว่านิ้งเป็นคนเอามาให้ผม มนต่างหากที่เป็นคนเอาเอกสารลับมาให้ผม ว่าซ่าน คุณพลาดแล้วที่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงง่าย
ไอ เอช Group ได้ใช้ เอส ดี card นี้ไปแล้วเหรอ
แย่แล้วค่ะผู้จัดการใน เอส ดี card นั้นมีไวรัสแผนข้อมูลของบริษัทเราถูกทำลายไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ แกใช่ไหม
ไม่ใช่เขาหรอก ฉันต่างหากที่เป็นคนทำ
พวกแก
แล้วนี่หลักฐานที่คุณสั่งให้นิ้งมาขโมยเอกสารของว่าซั่น
พวกคุณรอกินข้าวแดงในคุกได้เลยนะ
วาซาน daddy หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูถูกเขาบังคับมา
ไปเถอะ